Opel Corza ครับ ปี 1994 สีรอบคันสวยนะครับ ทรงเล็กๆ น่ารักน่ารักครับ ภายในเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ กระจกปรับมองข้างไฟฟ้าใช้กันได้นะครับ เบาะหลังปรับพับเข้าไปนั่งได้นะครับ กว้างขวาง ทรงน่ารักน่ารักเลยครับ เล็กๆ ขับขี่ดีครับ ช่วงล่างดีครับ เก็บทำมาหมดแล้ว เจ้าของเก่าดูแลดีครับ เล่มพร้อมเอกสารครบครับ ภาษี66 รถขับขี่ดีมากครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ ตาให้ดูครับ ทีเดียวติดครับนิ่มๆกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ ปรับเบาะข้างไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ เล็กๆน่ารักน่ารักเลยครับ